สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เกม เอ้ย ไม่ใช่เกม โอ้ย วันนี้ผมก็จะมา สอนในที่ว่าแบบ อ่ะ เนี่ย ที่ว่า จะเนี่ย โปรแกรมอัดคลิป อ่า อ่านว่าอะไรวะ ไม่รู้ช่างมัน ก็ส่วนมากมีปัญหาในการที่ว่าพูดไม่ได้นั่นเองนะฮะ ก็ อ่ะ อันนี้ แสดงเนี่ยตัวเมาส์แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นแสดงสีฟ้าฟ้า ส่วนคลิกก็แบบนี้นะฮะ เป็นสีเหลือง ใช่ป่าวะ เออ เอ้ย ลืมกำ เป็นสี นะ เป็นสีสีเนี่ยนะฮะ ก็ผมก็จะไปสอนกันนะฮะ ก็ มาตรงนี้ก่อน นี่ครับ ตัววิดีโอสำคัญมากเลยนะ ก็อันนี้ก็ปุ่ม ปุ่มพักเวลาตัดต่อ นะครับ ผมก็เปลี่ยนรูปแบบ เอ็ม พี ซี อันนี้แสดงเว็บ เว็บแคม เว็บแคมผมไม่รู้จักอันเนี้ย แสดงลักษณะการคลิกเมาส์ก็แบบนี้นะฮะ ก็กดเข้าไปตั้งค่า เสียงเราอย่างนี้ ก็ต้อง ตอนแรกมันจะเป็นเว็บวินเจ็ดนะฮะ เราก็ปรับให้มาเป็นอันนี้ สำหรับผมผมมันไม่ใช่มีเลขสองตรงนี้ฮะ ก็เราก็ เข้าไป ตั้งค่า แล้วเราสักครู่นึงครับ โอเค มันมาละ โอ้
นางชุ้ยอังโชติพันธ์ของนายปัจจุบันอังโชติพันธ์หรือโกโต้งอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล
อู้เชีย โอเคเดี๋ยวค่อยนั่นเดี๋ยว
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาและนางงามจิตนิตพี่สาวและญาติของนายปัจจุบัน
เนี่ย เนี่ย อ่า แล้วเราก็เข้าไป
เจ้าหลวงที่พบในเกาะปอเป็นศพของบรรพบุรุษแต่ไม่ได้ทำฮวงซุยอย่างได้ชื่อเพราะเป็นหลุมศพที่มีมานานกว่าห้าสิบปี
เนี่ยครับเข้าไป กด จะ กด double click เข้าไปในนั้นนะครับ แล้วเราก็มาปรับระดับเสียง
ตั้งแต่รุ่นปู่ของนายปัจจุบันมาตั้งรกราก
เกม
แต่สาเหตุที่หลุม
เสียงไมโครโฟนในการพูดนะครับผม ผมก็ปรับเอาไว้อย่างนี้ เออ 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 เราปรับไว้อย่างนี้ ก็ เนี่ยครับ ปรับไว้อย่างนี้เสร็จ แล้วก็แค่นี้ครับ แค่นี้ นี่ครับ มันต้องเป็นแบบนี้ แต่คอมคอมผมไม่รู้เป็นหาเหวอะไรครับ ตรงนี้หายไปครับ มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวครับ เรากดโอเคไปครับ อันนี้ก็ช่างหัวมันครับ กดโอเคไปครับ โอเค อ่า ต่อไปก็จะมาเป็นตรงนี้นะครับ เนี่ย นี่ครับ เป็นอย่างเงี้ยครับ สีฟ้า
ของนายบรรจงอังโชติพันธ์
อ่าไฮไลท์วงกลมสีฟ้า
ซึ่งมีฮวงซุยอ้างอยู่มายืนยันจากผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลและผู้กำกับการสภ.เมืองสตูล
ส่วนที่เป็นสีเหลือง โอเค อ่ะ แล้วก็ตามสีที่เราชอบอย่างผมผมจะเปลี่ยนสี
ซึ่งมีเพียงหนึ่งใบเป็นของนายบรรจงพ่อของนายปัจจุบัน
เป็นสีเขียว
แต่หลุมศพเจ้าหลวงไม่มีใบมรณบัตรอ้างว่าเป็นศพเก่าที่ในอดีตไม่สบายใจไป
โอเค คลิกขวาเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กัน ไฮไลท์ ไฮไลท์จะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ
และขอความเป็นธรรมว่าเกาะนี้ไม่ได้เป็นเกาะส่วนตัวของนายปัจจุบันแต่มีไว้เพื่อซุกซ่อนชาวโรฮิงญา
แต่ผมจะเป็นสีนี้ครับสีนี้ผมจะชอบมาก สีนี้ผมชอบอันนี้ครับ
แต่เป็นที่ของกองมร
โอ
ที่โฉนดที่ดินออกให้โดยกรมที่ดินเมื่อปี
โลโก้ ตัวเลือกเว็บแคมเสียงเสียง
สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสองไร่
เสียงก็เหมือนกันนะกดเข้ามามันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
จาก ออกโฉนด สี่แปลง ออกโฉนดแล้วเก้าแปลง
ก็เป็นเหมือนเดิมอย่างกับอันแรกนะฮะ
ส่วนบ้านพักสร้างไว้ให้คนในครอบครัวมาทำ
เออกูกดไปทีนึง
ที่วัวและกวาง
กาวออกก่อน
จากการสอบสวนพบว่าเป็นของนายปัจจุบันจริง
โอเค ตัวแรกก็แค่นี้ครับ นะ แค่นี้เองครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วแล้วเราก็ตกลงแล้ว เราก็ลองอัดดูนะครับ อ่านะ เราลองอัดดูว่าเนี่ยนะ เสียงผม แต่ทำไมดูเหมือนมันเบาๆก็ไม่รู้นะครับ ก็ขอจบการนำนำนำเหนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ